สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอ่า
เรื่อง ภาพรวมธุรกิจนะครับ คือหลายๆคนเวลาเราจะเข้ามาขายของเนี่ยฮะ เราจะคิดก่อนเลยอันดับแรกขายอะไรดี คือ ไอ้ขายอะไรดีอ่ะมันสำคัญ แต่ว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ คือจริงๆมันมีหลายองค์ประกอบมาก ที่ที่เราต้องคิดนะฮะ แล้ว เอ่ออย่างตัวสินค้าอย่างเงี้ย มันมีอายุของมัน สมมุติว่าโอเค เรารู้ว่าตอนเนี้ยขายอะไรดี แต่สุดท้ายพอผ่านไปปุ๊บ มันก็ขายไม่ดี ยกตัวอย่างเช่นอ่าเฟอร์บี้อ่ะเจลแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
แล้วก็พวกหน้ากากหรือว่าพวกอะไรคือบางทีมันมาเป็นกระแสครับ เพราะฉะนั้น อ่าส่วนอื่นที่นอกเหนือจากขายอะไรดี อันนี้เราก็ต้องมามาดูกันอ่ะ อย่างนี้นะฮะ อย่างร้านเราเป็นร้านเสื้อผ้าเนาะ อ่ะอันนี้คือ โมเดลธุรกิจของเรานะ อันนี้จะอธิบายด้วยเก้าช่องนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากฝั่ง ฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้คือด้านของ supply นะครับ ด้านของ supply หนึ่งเลยคือ partner อ่ะเราเอาของมาจาก supply เอามาจากใครเรา บริหาร supply ยังไงนะครับ เราคุยกับเขายังไง แล้วก็ได้ rate เท่าไหร่ คืออันเนี้ยสมมุติว่าอย่างเราขายผ้าเนาะเราเอามาเป็นกระสอบ ถ้าเกิดเราเอามาน้อยๆอ่ะมันจะมีเรื่องของ economy of scale สมมุติว่าซื้อหนึ่งอ่ะอันหนึ่งร้อยตัวอ่ะเริ่มจากหนึ่งร้อยตัว
หนึ่งร้อยตัวอาจจะห้าสิบบาทอืม
อ่ะห้าสิบบาท อันนี้คือเรื่องของ economy of scale อ่ะอาจจะเป็นห้าร้อยสมมติ ห้าร้อยตัว rate ก็จะอยู่ที่อ่ะสี่สิบห้าไป
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่า พันตัวสองพันตัวอย่างนี้นะครับ อ่ะพันตัวสองพันโอ้โหลายมือ สองพันตัว rate ก็จะลดลงอีกประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือคือเรื่องของการบริหาร partner นะครับ บริหาร partner คือเราจะทำไงให้ให้เขาจำเราได้ให้เขาแบบ ไม่ใช่แค่แบบลูกค้าคนหนึ่งที่แบบโอเค เอามาปุ๊บไปแล้วก็จำไม่ได้ ทำยังไงให้เราแบบสามารถ up ขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่ใช่ไม่ได้เหมาะสำหรับว่าเริ่มต้นเราต้องได้ต้นทุนที่ถูกนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะฮะ หมายถึงว่าโอเค เราจะติดต่อเขายังไงคุยกับเขายังไง หรือว่า ไปรับของไง แล้วก็เติบโตยังไงให้เขาจดจำเราได้นะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเรื่องของกิจกรรมหลักคือ เวลาเราจะขายของอ่ะ คือเราไม่ใช่แค่ว่าเอาของมายิง ad ขายหรืออะไรอย่างนี้นะ เราต้องบริหารด้วย อ่ะ เราแพ็คของยังไง หรือว่าเราจัดเก็บของไงของบางอย่างมันมีอายุใช่ไหมครับ สมมุติว่าเป็นของกินหรือของอะไร อายุห้าวันเจ็ดวันเราจัดเก็บ อ่า จะต้องจัดเก็บยังไง ต้องบริหารคลังยังไงนะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่เน่าไม่เสียนะฮะ ส่งถึงลูกค้าโดยที่ไม่เสียหายไม่ขาดทุนนะครับ อ่ะ แล้วก็ทรัพยากร สิ่งที่เราต้องมีเรามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้คือฝั่งของ supply นะ สิ่งที่เราต้องมียกตัวอย่างเช่น อ่า อุปกรณ์แพ็ค ชั้นวางของหรือว่าถุงแพ็คหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ บริหารพวกนี้ ต่อมานะครับ อันนี้คือด้านของ supply นะ อ่าด้านของ supply นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาด้านของคุณค่า อันนี้คือเรา มองง่ายๆอย่างนี้นะฮะ เราทำยังไงที่ของจาก supply เนี่ยผ่านมาถึงเรา และเราเพิ่มคุณค่าให้มัน และส่งต่อไปให้ลูกค้า ทำไมเขาถึงต้องจ่ายมากกว่าที่เราจ่าย อ่ะ สมมุติว่าเราซื้อมาห้าสิบ เราเอาไปขายเขา ทำไมเขาถึงต้องจ่ายมากกว่าห้าสิบบาท เพราะว่าอ่ะเขาเขาอาจจะสะดวกสบายขึ้น สมมุติว่าเราไปขายตลาดนัดหรือว่าอะไรเงี้ย เขาอาจจะสะดวกสบายขึ้น เดินมาหยิบได้เลย โอเค เราขายเจ็ดสิบ แปดสิบ เราได้ส่วนต่างตรงนี้ หรือว่าเพราะว่าเขาซื้อน้อย ก็ตามหลัก Economy of Scale เหมือนกัน เขาซื้อสองตัวสามตัวอ่ะ เราก็ขายในราคาที่สูงขึ้น หรือว่าเราเอามาโชว์ เราเอามาทำให้มันมีคุณค่าขึ้น หรือว่าการดำเนินงานของเราทำให้มันเกิดคุณค่าขึ้น อ่ะ ราคามันก็จะสูงขึ้นนะฮะ สูงขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของอ่ะการสร้างคุณค่านะครับ การสร้างคุณค่าให้สินค้าให้บริการของเรานะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้มีแค่เรื่องของว่า โอเค ขายอะไรดี เอาของมาขาย อ่ะ อันนี้คือเราสร้างคุณค่าให้มันปุ๊บ แล้วเราก็ส่งต่อไปยังลูกค้าของเรา อันนี้คือส่วนของลูกค้านะฮะ อ่ะ ส่วนของลูกค้า ประกอบไปด้วย อ่ะ กลุ่มลูกค้าของเราคือเราต้องโฟกัสว่าของที่เราจะขายเนี่ย เราขายใคร เราขายใคร ไม่ใช่ว่า โอเค ก็ขาย อ่ะ สมมติว่าขาย ก็ขายทุกคนน่ะ คนที่ซื้อไม่ใช่นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ คือเราต้องรู้นะครับว่าเราขายใคร ยกตัวอย่างเช่น ของร้านเรา ร้านเราขายเสื้อผ้า ร้านเราขายเสื้อผ้าผู้หญิงใช่ไหม เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าของเราก็ต้องเป็น อ่าผู้หญิง
ผู้หญิง
อ่า ผู้หญิงอาจจะอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าๆถึง สามสิบ กว่าๆวัยทำงานเริ่มมีตังค์หรือว่า เอ่อ เริ่มอยากจะแต่งตัวหรืออะไรอย่างนี้ ก็คือไม่เด็กเกินไป ถ้าเกิดอายุอายุต่ำกว่า สิบแปด ก็โอเค อาจจะยังไม่มีรายได้ แล้วก็ อ่า ไม่ได้แต่งตัวแนวๆนี้นะครับ อ่ะ เราก็ต้องโฟกัส ก็ต้องรู้เลยว่า โอเค กลุ่มลูกค้าของเราคือใครต้องชัดเจนนะครับ ชัดเจนตรงนี้ด้วย
อืมหรือว่าบางคนอาจจะแบบโฟกัสเป็นกลุ่มผู้ชายไปเลยก็ได้หรือว่าเป็นสาวอวบ plus size อะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่กับแต่ละคนที่แบบกลุ่มเป้าหมายของของเราเลย
อ่า ต่อไปเป็นเรื่องของช่องทางการติดต่อ ตรงเนี้ยอย่างเราอ่ะ เวลาเราเลือกเราเลือก Shopee ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็ อ่า ย่อยลงไปอีกคือเราอ่ะเน้นไปที่ Shopee Live อ่า Shopee อ่า มัวซั่ว อ่ะ Live คือเราเน้นไปที่ Shopee Live เพราะว่าเรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราอยู่ตรงนี้ไงครับ รู้ว่ากลุ่มลูกค้าเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ช่องทางเนี้ยไม่แออัดจนเกินไป แออัดหมายถึงว่าไง มีคนขายเต็มไปหมด แต่ว่าคนซื้อน้อยอย่างเงี้ยฮะ อ่ะ ช่องทางนี้ เราเลือกช่องทางนี้ กลุ่มลูกค้าเราอยู่ตรงนี้ โอเค มีความสัมพันธ์กัน อ่ะทดสอบแล้วถือว่า work ก็คือไปต่อนะครับ ต่อไปการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า ลูกค้าทำยังไงให้แบบเวลาเขาซื้อของมาแล้ว เขาอยากจะกลับมาซื้อเราซ้ำ คือทำยังไงให้เขาจำเราได้ ก็ต้องไปดูเรื่องของการบริการ การถามตอบ การเคลมตำหนิ การรับประกันสินค้านะครับ อ่า ประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยคือมันเป็นมากกว่าแค่ว่าขายอะไรดีนะครับ อ่ะ หลักๆภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะ ภาพจะเป็นประมาณนี้ จากซัพพลายเออร์ผ่านมาที่เราส่งต่อไปยังลูกค้า ทำยังไงให้ของเราอ่ะมีคุณค่ามากขึ้น เพื่อที่จะส่งไปยังเขา อันนี้คือ อันนี้คือเรื่องของ value นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่าแบ่งครึ่งอย่างนี้ปุ๊บ value value อ่ะ อันนี้คือ value เรื่องของ value คือ โอเค เขารู้สึกว่า เฮ้ย ของมันคุ้มค่า มันดูมีคุณค่า มันดูมีราคา มันดูมีอะไรอย่างนี้ อันนี้คือฝั่งนี้นะฮะ ลองมาดูฝั่งข้างล่างบ้าง โครงสร้างต้นทุน ไอ้ฝั่งที่เราซื้อของมาเนี่ย คือเรามีต้นทุนเท่าไหร่ อ่ะ นี่คือเรื่องของเงินละ คือเรื่องของราคานะครับ ราคา อ่ะ มีต้นทุนเท่าไหร่ สมมุติว่าซื้อมายิ่งต้นทุนถูกก็ยิ่งดีใช่ แล้วก็เวลาวิธีการคำนวณต้นทุนอย่างสมมุติว่าเราซื้อเราของเราเป็นงานกระสอบใช่ไหมครับ แต่ละตัวสินค้าแต่ละแต่ละตัวที่อยู่ข้างในนั้นอ่ะ ก็จะไม่ได้ต้นทุนเท่ากันเสมอไป สมมุติว่าเราซื้อร้อยตัวอ่ะตัวละห้าสิบอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นอ่าสมมุติว่าร้อยตัวห้าพันตกตัวละห้าสิบจริงๆไม่ใช่ครับ คิดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องคิดว่าร้อยตัวอาจจะเป็นแปดสิบตัวราคาห้าสิบบาท อ่ะสิบห้าตัวอ่ะสิบสิบตัวก็ได้อ่ะสิบตัว อาจจะต้องต้องลดราคาลงมา เพราะว่าคนไม่ได้ซื้อทั้งหมดถูกไหมครับ บางทีอาจจะแบบโอเคขายไม่ออกบ้างอะไรเงี้ย เราก็ต้องลดราคาลงมา อาจจะเหลือสี่สิบ อีกสิบตัว อาจจะเหลือ อาจจะเหลือยี่สิบก็ได้อ่ะ
ยี่สิบ อือฮึ
อันนี้คือเป็นตำหนิหรืออะไรเงี้ย ตำหนิเราก็หาวิธีปล่อย โอเค ขอคนรับได้หรือว่าอ่าอาจจะรวบรวมแล้วก็ขายเหมาไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพูดใน part อื่น เห็นไหมครับว่าโครงสร้างต้นทุนอ่ะ มันไม่ได้แค่ มันไม่ได้แค่นี้แล้วจบ และอีกอย่างคือมันคือเรื่องของมีพวกเรื่องของค่าธรรมเนียม มีพวกเรื่องของเอ่อภาษี แล้วก็พวกการแพ็ค พวกค่าจ้างอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ถูกที่เราต้องคำนวณเข้าไปด้วย
อ่ะ อันนี้คือเรื่องของต้นทุน แต่หลักๆที่อยากให้โฟกัสคือเรื่องของ value ก่อน พอได้ตรงนี้ปุ๊บ ราคาค่อยว่ากันนะฮะ ค่อยว่ากัน อ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีภาคต่อก็คือเป็นเรื่องของความคุ้มค่า อ่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของกระแสรายได้ อันนี้คือ อันนี้คือฝั่งซื้อใช่ไหมครับ เราซื้อมาปุ๊บ เป็นต้นทุนที่เราต้องจ่าย ต่อมาคือฝั่งขาย เราขายไปให้ลูกค้า เราได้รายได้กลับมาจากลูกค้าโอเครายได้เรามีอะไรบ้างอาจจะสินค้าเราอาจจะมีหลายอย่างก็ได้หรือเราอาจจะขายหลายช่องทางก็ได้ Shopee Facebook อ่า Market อ่า Facebook Marketplace หรือว่าใน Facebook Group หรืออะไรก็ว่าไป
อือฮึ
รายได้แต่ละช่องของเราเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันลบกันแล้วมันเป็นบวก มันเป็นบวกนะครับถือว่าโอเคผ่าน โอเคผ่านทีนี้ ลองมาดูครับ อ่ะฝั่งบนกับฝั่งล่างนะฮะฝั่งบนคือเรื่องของคุณค่า ฝั่งล่างคือเรื่องของราคา อ่ะเดี๋ยวขออ่าเป็นอันใหม่แล้วกันอันนี้ลกแล้ว อ่ะ เวลาคนจะซื้อของ เวลาคนจะซื้อของคือ เขา เขาไม่ได้ดูที่ราคาอย่างเดียว เขาดูที่ความคุ้มค่าครับ ความคุ้มค่า ความคุ้มค่าซึ่งแปรผัน กับ ที่เมื่อกี้บอกครับ value อ่ะคุณค่าและแปรผกผันกับราคา หมายความว่าไงคือหมายความว่า ถ้าเกิดว่าคุณค่ามาก ความคุ้มค่ายิ่งเยอะ ถ้าเกิดว่าราคาน้อยความคุ้มค่ายิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องดูดีๆครับว่าเฮ้ยทำยังไงคนส่วนใหญ่เวลาเข้ามาขายของแรกๆโฟกัสไปที่ตรงนี้ฮะเพราะของมันก็เหมือนกันหมดอะ ของเอาเอามาจากจีนเหมือนกันผลิตเหมือนกันไม่ต่างกันใช้งานไม่ต่างกัน โอเคงั้นอยากขายได้ตัดราคาแม่งเลยอืมเลือกตรงนี้ก่อนเพราะมันง่ายครับมันมันคิดง่ายมันเล่นง่าย มันเล่นง่ายคือโอเคเราแค่ตั้งราคาลดลงจบ แต่จริงๆถ้าเกิดอยากอยู่รอดถ้าเกิดว่าอยากให้ยั่งยืนขายดี ต้องไม่ได้โฟกัสแค่ตรงนี้อย่างเดียว คือตรงเนี้ยเล่นได้เล่นบ้างเป็นเป็นโปรโมชั่นนะครับแต่ต้องไปโฟกัสตรงนี้ฮะ อ่ะเราอาจจะ ทำยังไงเปลี่ยนรูปไหมถ่ายรูปให้ดีขึ้นหรือว่า อ่าทำรีวิวทำวิดีโอหรือว่า มาโชว์ของโชว์อะไรหรือว่าเน้นสรรพคุณประโยชน์ ให้ดีขึ้นครับตรงนี้ ทำสร้าง value ให้เหนือกว่าคนอื่นเพื่อที่จะให้ได้แบบขายดีกว่าคนอื่นนะครับอ่ะ ประมาณนี้อันนี้คือเรื่องของโมเดลนะครับโมเดล กลับมาภาพนี้ก่อน อันนี้คือเรื่องของโมเดลที่ ที่อยากให้แบบอยากให้เข้าใจไม่ใช่แค่ว่าขายอะไรดี เพราะว่าโอเคบางอย่างขายเหมือนกันทำไมเขาขายดีกว่าเราทำไมร้านอื่นขายได้เราขายไม่ได้ เป็นเพราะว่านี่ครับหลังบ้านมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะฮะ อืม
อือฮึ
ประมาณนี้